สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีสายมูทุกท่าน คนดูดวงทุกท่าน คนที่ชอบดู pick a card ดู random นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านทางประเทศไทย ทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ทั้งคนที่ดูดวงเก่า ดูดวงใหม่เนาะ โอเคนะคะ ยังไงแล้วเข้ามาเป็นกำลังใจมาเป็นเพื่อนกันฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามาดูเนี่ยสามารถดูได้ทั้ง เจ็ดวันเกิดและ สิบสอง ราศีนะคะ โอเคเนาะ Random ที่จะทำแน่นอนค่ะ เป็น Random เกี่ยวกับความรักนะคะ อาจารย์ก็จะทำ Random เกี่ยวกับความรักทุกครั้งทุกรอบ ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้แหละนะคะ ในการดูดวง ในการดู Random ของคุณนะคะ และสิ่งที่เน้นย้ำตลอดเวลา ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการรับชม Random นะคะ มันจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามาฟังเข้ามาชมจนจบนะคะ ให้เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอขอบคุณมากๆจากใจจริง Love you ค่ะนะคะ มาเลยค่ะ Random วันนี้นะคะ ที่อาจารย์จะทำก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เกี่ยวกับคุณและเขานี่แหละ อาจารย์ก็เป็นหัวข้อง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ นะคะ โอเคค่ะ หัวข้อที่จะทำนะคะ เป็นของคุณและเขา เขาและคุณ <laughs> นะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ หัวข้อก็คือความในใจ ความต้องการ ที่เขาคนนั้นอยากส่งถึงคุณ ความในใจ ความต้องการที่เขาคนนั้นอยากส่งถึงคุณ เขาคนนั้นจะเป็นใคร เออ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอพลังงานก่อน ขอพลังงานนะคะ จักรวาล ออร่า แสงสีเสียง ครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์ลูกหมูเนี่ย เปิดไพ่สำหรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ เริ่มค่ะ เช็คพลังงานของคุณ เช็คพลังงานออร่า พลังงานแสงของคุณ พลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ ทุกครั้งทุกรอบนะคะ นะคะ เป็นการผสมดวงลงไปนะ อาจารย์จะเช็คสามใบของคุณนะ อาจารย์จะเช็คสามใบของคุณนะคะ วันนี้พลังงานของคุณเป็นพลังงาน ของ การพบเจอ มีเหตุจำเป็นต้องพบเจอ มีเหตุจำเป็นต้อง ได้เอาเงินตัวเองอะ ช่วยเหลือคนอื่น หรือช่วยไปแล้วด้วย หรือลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือได้เดินทางปะ ได้ไปพบเจอคนรัก ได้ไปพบเจอพ่อแม่ ได้ไปพบเจอญาติพี่น้อง มีเหตุต้องใช้จ่ายเงิน อย่าบอกว่าเสียเงินเลย มีเหตุต้องใช้จ่ายเงินในสิ่งที่มันจำเป็น คนมาติดต่อคุณ คน อยากรู้ อยากได้ความรู้ อุ๊ย อะโวคาโด อยากได้ความรู้ข้อคิด ต่างๆจากคุณ กลุ่มคนพวกนี้จะเจอคุณ หรือวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดแล้วคุณต้องไปประชุม เดินทางต่างจังหวัดด่วน ต่างประเทศด่วน หรือได้เจอใครสักคนหนึ่งที่มา จากต่างที่ต่างแดน นะคะ ยังไม่รู้ตัว แต่เอาแหละ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง คุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรเงี้ย วันเนี้ย คุณก็พร้อม เพราะว่า คุณเจอมาหมดแล้ว จะมีอะไรมากกว่า สิ่งที่ฉันเคยเจอมาอีก ไม่มีค่ะ นะคะ ไม่มี ฉะนั้นพลังงานของคุณค่อนข้างจะโดดเด่นสิบเหรียญหมายความความพร้อมทางด้านฐานการเงิน การงาน สุขภาพ โชคลาภ คุณจะได้รับโชค คุณจะได้รับสิ่งดีๆด้วยนะคะวันนี้ มีการได้พบเจอเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่กำลังทะเลาะกันเนี่ย วันนี้จะมีโอกาสคุณน่ะจะได้เจอเขา และเขาคนนั้นน่ะก็เป็นคนที่แบบ อาจจะไม่ได้เจอมานานมากแหละ หรือคนที่แอบ ชอบแอบแซบเนี่ย คนเนี้ยมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้เจอ ทางด้านธุรกิจการงานของคุณ มีโอกาสได้เดินทางไปทำงาน นะคะ คุณอยากพักไหมอยากพัก แต่ด้วยความเป็นคุณน่ะ ศักยภาพของคุณน่ะ มันค่อนข้างเยอะ หยุดไม่ได้ พักไม่ได้ ค้าขายหรือลงทุนทำธุรกิจอะไรเองก็ต้องไปลงมือเอง เหมือนการค้าขายออนไลน์อ่ะ ให้ลูกน้องออนไลน์ไม่ได้ยอดจะไม่ปัง คุณต้องทำมือ เอ่อ คุณต้องลงมือเอง หรือคุณต้องทำดำเนินการเอง ต้องมาอยู่หน้าจอเอง ต้องมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์เอง ทำบัญชีเอง แต่ก็จ้างนะ แต่มันเหมือนคุณเป็นคนที่เร็ว รีบ และเป็นคนสมองดี คุณใช้สติในการทำงาน คุณจะวิเคราะห์ประมวลผล อันไหนดี อันไหนไม่ดี แบบนี้คุณเป็นคนลักษณะแบบนี้นะ เป็นคนอบอุ่นนะ คุณเป็นคนค่อนข้างอบอุ่นในคนรอบข้างของคุณ เห็นไหม คนนี้กำลังทุกข์นะ คนที่จะมาเจอเนี่ย เขากำลังทุกข์หรือเขากำลังแบบ อยากต้องการคุณจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นเหมือนแบบ ทุกๆอย่าง ความอบอุ่น เป็นพลังงานที่ ใครอยู่ด้วยเขาก็ว้าว ใครก็อยู่ด้วยเขาก็มีความสุข ใครอยู่ด้วยก็ ต้องการ เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงใจ จริงจัง ชัดเจน และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะมีพิษมีภัยกับใครเลย เป็นคนคิดบวก พลังงานของคุณคือเป็นพลังงานคิดบวก มีแต่คนอยากเจอคุณนะวันเนี้ย แต่ว่าจะปลีกตัวเองไปได้ไหม <laughs> จะแบบนำพาตัวเองไปได้ไหมนี่ไง เป็นพลังงานการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงิน มีเหตุมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เงิน มีคนมีคนโทรมายืมเงิน อาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะคะ หรือ คนใกล้บ้าน คนญาติพี่น้อง หรือแฟนอย่างเงี้ย มีปัจจัยมีเหตุต้องใช้เงิน แต่เอาละ คุณก็นี่ไง คนรักของคุณคิดถึงนะ เออ คนรักพ่อแม่คิดถึง อยู่ไกลจากพ่อแม่โทรมา ไลน์มาเฟซมาหรืองอนอย่างเงี้ย มี มีเหตุมีงอนกันและกันนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ โอเคเนาะ ทางด้าน ทางด้านเรื่องการเงินของคุณอะ ถ้าคุณไม่มีนะคะ จะมีพ่อกับแม่ support หรือแฟนของคุณ support จะมีญาติผู้ใหญ่ support คุณ คุณเป็นคนดวงดีจังเลยอะนะคะ มีแต่คน support ฐานชีวิตของคุณ หรือฐานครอบครัวของคุณดีนะ เออ เป็นคนที่ฐานชีวิตดีดีเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจุดหมาย มีปลายทาง มีสาเหตุ มีความจำเป็นที่จะทำ แล้วก็จะเกิดขึ้น มีอะไรที่มันทำแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่เหนื่อย เพิ่มขึ้น คุณ คุณใช้สติอะ แล้วคุณใช้ความรัก ออร่าของคุณเปล่งประกายให้คนรอบข้าง เจ้านายเอ็นดูเมตตา จะได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับข่าวดี นะคะ ไปทำงานหรือไปเกี่ยวกับสมัครงานใหม่เนี่ย คุณก็จะได้ ได้มีโอกาสได้ ได้รับสาย สัมภาษณ์งานมีโอกาสได้งานค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นไพ่แบบสามถ้วยขึ้น ได้พบเจอเนาะ ได้พบปะสังสรรค์ ได้เจรจา ได้คุย ได้พูด วันนี้แรนดอม วันนี้คุณโชคดีนะ คุณมีความเตรียมพร้อม คุณเนี่ยจะชอบเจออะไรที่มันเหมือนแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอด จากเจ้านาย จากญาติพี่น้อง เป็นคนที่คิดเยอะ คิดก่อนทำ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบได้ร่วมลงทุนกับเพื่อนนะ ธุรกิจของคุณน่ะ คุณกำลังมอง plan อยากจะทำเกี่ยวกับสปา ความสวยความงาม ออนไลน์เกี่ยวกับ ครีม เกี่ยวกับสวยๆงามๆอะ เสื้อผ้าก็ได้ ลงทุนอย่างเงี้ย อยากทำแบรนด์เป็นของตัวเอง หรืออยากจะมีกิจการร้านค้าเป็นของตัวเอง ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำไมคุณถึงแบบมีแต่คนร่วมจะมาลงทุนหรือมีแต่คนแบบจะจะมาเจอคุณเพราะคุณเป็นคน อ่อนโยนอะละเอียดอ่อน อันนี้เป็นไพ่ของคุณนะคะคุณได้เงินนะคะสุขภาพให้ระวังหน่อย ใช้กระบอกตาเยอะปวดสายตา ความดัน เครียดไมเกรนให้ระวังนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายบ่อยๆ โชคจากคนรักนะ เออวันนี้ถ้าใครเสี่ยงโชคเกี่ยวกับหวยฮานอยหวยลาวอะไรเงี้ยได้รับโชคอ่ะมาดูคนรักของคุณ บอกไปแล้วนะคะ อาจารย์บอกไปแล้วนะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องคนรักของคุณ นะคะ อ่ะคนรักของคุณเป็นอย่างไร นะคะหรือใครกันแน่ที่คุณจะได้เจอในเร็วนี้ เกริ่นนำไปแล้วคนรักของคุณเนี่ยแน่นอนเขาต้องเป็นคนที่อยู่แดนไกล ทำงานเก่ง ท้องฟ้าคือออร่าของเขา ต้นไม้คือรอยยิ้มน้ำคือใจของเขาเป็นคนจิตใจดีขาว เนี่ยเห็นไหมเมฆคือสิ่งที่บริสุทธิ์ แล้วก็ไม้เท้าแปดไม้เท้าคือคนที่ทำงานเก่งคนที่อยู่ในองค์กรคนที่ทำงานติดต่อประสานงาน คนอาจจะเป็นวิศวกรก็ได้ทหารตำรวจก็ได้หรือพ่อค้าแม่ค้าได้หมดอะค่ะคนที่แบบสู้งานสู้คน คนคนนี้ใจแข็งใจเด็ดตรง มีศักดิ์ศรีเยอะอีโก้ แดนไกลต่างชาติ ต่างจังหวัดแน่นอนสิ่งที่เขาอยู่เนี่ย ก็คือจะต้องอยู่แบบใกล้ๆแม่น้ำ ภูเขาเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็เปรียบเหมือนบ้านเขา เป็นคนที่แข็งแกร่งเขาชอบธรรมชาตินะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ชอบธรรมะไปเลย ชอบพระคาถาชินบัญชรชอบพระมหาจักรพรรดิ ชอบสวดมนต์ ถ้าเขาเจอคุณเขาจะพาคุณไปวัดก่อนอันดับแรก อย่างเงี้ยเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคนคนนี้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ คุณคลิกหรือคุณ spark หรือคุณชอบคุณต้องการ คุณโหยหา คุณชอบในความสามารถของเขา คุณชอบในความที่เขาเป็นเขาคุณชอบในความที่เขาเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ จิตใจดีด้วยนะเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะทำงานเก่งๆเนาะใส่แว่นก็ได้ วิศวะไฟฟ้าโยธา รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยปะ การแก้การซ่อม <laughs> เด็กช่างไหม อาจารย์หนูชอบเด็กช่างก็ได้หมดแล้ว <laughs> <laughs> อ่ะโอเคค่ะ เขาคนนั้นนะลักษณะนิสัยเนาะ ตรงๆ ใจดี อ่อนโยน ละเอียดอ่อน นะคะ แดนไกล ใจดี จิตใจดีมากนะคะ อ่ะมาดูนะ ทั้งคุณและเขาอะ ถ้าเพิ่งคบกันหรือเพิ่งจีบกัน spark กันอะใจแน่นอน ใจมันตรงกันอยู่แล้ว ตรงกันแน่นอนค่ะ มันคลิก มันตรงกัน มันเป็นอะไรที่มันว้าว คนนี้ใช่เลยนะคะ เป็นคู่สามีภรรยากันก็รักกันนะ แต่ขาดความหวานหวานกัน ช่วงนี้ อาจจะใช้อารมณ์ อาจจะแง่งแง่งแง่งกัน หรือประชดประชันเก่ง อะไรเก่ง ทะเลาะกันโดยที่ไม่มีเหตุผลคู่รักบางคู่นะ คนที่กำลังจีบกันมองกันเป็นปากัดมีโอกาส spark กัน แต่คุณน่ะอาจจะมีคนของคุณเขาอาจจะมีคนของเขา แอบรักแอบมองแอบชอบแอบแซบกัน นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคนะ เนี่ยเป็นคนใจดี ทั้งคุณและเขามีพลังงานความคิดที่ดี มีเหตุผล ที่ดี เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน ชอบตรงที่เป็นผู้ใหญ่มีภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร นะคะ อันนี้นะ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่มองตาแล้วก็รู้ใจจูนกัน ปั้งครั้งเดียวจบ เนี่ย คนเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ Ace of Cup คือเป็นคนที่มองเห็น มีเซนส์ อย่าบอกว่าจิตสัมผัสได้เวลาคุณเอ่ยหรือคุณพูดอะไรไปเนี่ยเขาจะดักทางคุณถูก คุณไม่สามารถที่จะโกหกหรือพูดอะไรให้เขาแบบรู้สึกแบบ <laughs> และแค้นและเคืองใจได้เลย เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเซนส์แรงมาก เซนส์ดี ความคิดดี เซนส์แรง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เออ ปังนะ เขาก็ปังอยู่นะ ความคิดของเขาอะ คนเป็นคนเป็นคนที่มีความรัก มาดูทางด้านความรู้สึก ความในใจ ความต้องการ นะคะ มาดูทางด้านความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ นะคะ ความรู้สึกของเขามีต่อคุณ นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ โอเค ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบ เฮ้ย ใช่หรอ คุณอาจจะแอบชอบเขาแล้วเขาเพิ่งรู้ไหม มีคนบอกเขา เนี่ย เฮ้ย ใช่หรอ คนคนนี้รักเรา ใช่หรอ เขามี มีความรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไม่ได้ยินมีคนพูดว่าคุณชอบ เซอร์ไพรส์อาจจะ คุณอาจจะส่งสัญญาณบอกเขาก็ได้ว่าคุณอะ <coughs> ชอบเขานะ ขอไปนะคะ ชอบเขานะ ชอบจังเลยอะอะไรเงี้ย ชอบแบบว่าอยากจะ เจอเหมือนเขาเป็นไอดอลหรือเขาคุณชอบเขาในองค์กร ความรู้สึกของคู่สามีภรรยากันตอนนี้ห่วงหากัน อะไรอาวรณ์แต่ศักดิ์ศรีเยอะ กันเกินไป เหมือนเหมือนบอกเหมือนแบบต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีอยู่ด้วยกันมานานไงคะเลยรู้นิสัยกัน เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอม แต่เขาก็แอบหวั่นๆเหมือนกัน ในตัวคุณเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนุ่มนวล เขากลัวคุณจะมีใจหรือแบ่งปันไปให้คนอื่น ความรู้สึกของเขาตอนนี้คิดถึงโหยหา ห่วงหา รัก หลงชอบ หรือแม้กระทั่งแบบอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอยากจะลางานมาหาคุณเลยนะมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะคุณกับเขากับแฟนคุณเนี่ย คลอกันมีปากเสียงกัน แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้อะ เหมือนแบบเขาเคยคุยกับคุณตลอดใช่ไหมแล้วเมื่อวานหรือเมื่อสักพักเนี่ย คุณทะเลาะกับเขาอะแล้วไม่ได้คุยกันไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบแก้ไขในสิ่งที่มันแบบที่ไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย มันรู้สึกทำให้เขารู้สึกแบบไม่สบายใจ ท้อใจเศร้าใจเหมือนแบบดิ่งเหงาหงอยทั้งๆที่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ energy ก็ดีนะคะแต่เขาแบบพลังงานน้อยมากตอนทะเลาะกับคุณหรือไม่ได้เจอคุณนี่แหละ เขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นเป็นคนที่อยู่ต่างแดนด้วยฝรั่งผมทองนะคะ เจ้าชู้ไหม <laughs> ดูจากไพ่แล้วก็เจ้าชู้แหละ อู้ เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ก็ดูจากไพ่ใบนี้เพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดอ่อนนุ่มนวล กลิ่นกายหอมแววตาสวยจมูกโด่งขาเรียวมือเรียว คนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบใครอยู่ใกล้แล้วจะได้รับแสงพลังงานออร่าก็คือความสวยความหล่อของเขา เขามีความฉลาดมีความเก่ง มองการไกลคิดการไกล เขาอยู่ในแวดวงการทำงานที่มีคนเยอะ องค์กรที่มีพนักงานหรือ ผู้หญิงเยอะผู้ชายเยอะ คุณจะต้องหึงเขาเป็นพิเศษแน่นอนในใจคุณก็หึงตอนนี้ นะคะอาจจะมีความในใจเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคำที่อยากจะบอกเขาแต่คุณก็ไม่พูดเพราะว่าพฤติกรรมของเขา การกระทำของเขาบางคนเนี่ยบางคู่ที่ชอบกันหรืออยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ชัดเจน สามีภรรยาบางคนเนี่ยไปมีมือที่สามนะคะกำลังหลงมือที่สามหนักมาก นะคะ คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เสียใจคือตัวคุณเสียใจแล้วทำไงได้เขารักคุณแต่ความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกของเขาเขาก็รักคุณนะ ถ้าบอกว่าเขาจะเลือกคุณไหมเลือกคนนั้นไหมเพราะเขาไปเพิ่งไปติดคนนั้นเขาก็ยังตัดจบจากความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้ เพียงแค่คุณหล่อแค่นั้น นะคะเพียงแค่คุณหล่อแค่นั้นความรักของคุณมันก็โฟลว์หรือไปต่อได้นะคะ โอเคนะคุณก็เฝ้ามองเขาเขาก็เฝ้ามองคุณ กลัวไหมกลัว อ่ะมาดูความในใจที่เขามีต่อคุณกัน ความในใจที่เขามีต่อคุณ ความรู้สึกไปแล้วความในใจ ความในใจตรงเนี้ยเขามีอะไรอะไรอยากจะบอกเยอะมากนะคะ เขาคนนั้นเนี่ย เขาคนนั้นเป็นใคร แฟน คนคุย คนที่เพิ่งสปาร์กกัน สามีภรรยา คนรักของคุณความในใจของเขา เขาจะจะบอกว่ารัก รักมากที่สุด นะ ไม่ต้องงอนได้ไหม <laughs> ที่รัก อยากให้หันหน้ากลับมาคุยกัน อยากให้หันหน้ากลับมายกโทษ สื่อออกมาจากไพ่ใบนี้นะ อยากให้เป็นเหมือนเดิม อยากให้ที่รักมองเราคนเดียว ไม่อยากให้เธอไปมองคนอื่น หรือไปอยู่กับคนอื่น หรือไปสปาร์กับคนอื่น นะคะ ความรู้สึกที่เขาสื่อออกมา เขาเฝ้ามองคุณเนี่ย บนมือถือกรีดไปกรีดมา กำลังนั่งทานกาแฟ กำลังดูทีวี ดูจอมือถือ ว่าจะมีข้อความของคุณส่งไปหาเขาไหม <laughs> ก็แปลกเนาะ ทำไมถึงแบบไม่ทักคุณมา เพราะอะไรคะ เพราะคนคนนี้ศักดิ์ศรีเยอะ ก็คุณน่ะไปทักเขาจนเคยตัว ทำให้เขาจนเคยตัว เขาจะทักคุณไหมล่ะ ฉะนั้นคุณคะ เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่าเนาะ ทะเลาะ ทะเลาะกันก็ต้องรีบเคลียร์กัน ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัส ในกรณีเขาคนนั้นไปอยู่กับมือที่สาม ความในใจที่เขาบอกเขาอยากขอโทษคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ เพียงให้คุณรอเวลาเท่านั้น แต่เอาแหละ คุณรอเขามากเกินไปแล้ว คุณก็กลับหันกลับมารักตัวเอง ตอนนี้นะ คุณรักตัวเอง คุณชิลๆ สบายๆ ง่ายๆ ได้กิน ได้เที่ยว ได้ดื่ม ได้ไปเที่ยวสัมมนา จากที่คุณแบบต้องขอเนาะ ต้องทะเลาะกัน ต้องขอ ต้องหนูตรงนี้ตรงนั้น ไม่ต้องแหละนะคะ แต่ก็ยังมีเขาไม่มี แต่คุณปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตให้สุดก่อนนะคะ โอเคเนาะ อืม แผนที่คุณจะสร้างบ้านด้วยกัน แผนที่คุณจะซื้อที่ดิน หรือทำธุรกิจร่วมกันนะ มันชะลอไว้ ตอนนี้คุณกำลังส่งหนี้ของเขาคนเดียวเลยนะ ให้สามีคุณ รักแหละดูออก แต่การกระทำของเขามันเหมือนแบบตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณได้รับ เจ็บไหมก็เจ็บ แต่คุณเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ คุณให้โอกาสไหมให้โอกาสในฐานะที่คุณแบบอยู่กับเขามานาน เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก แต่คุณก็จะเหมือนแบบอยากให้เขากลับมา รู้เองว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันผิดนะ มันไม่ได้โอเคเลยนะที่คุณทำ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชนะเขา คุณให้เขาไปเรียนรู้กับสิ่งที่เขาทำ ปล่อยตามทุกหนทางและตามจนแบบ <laughs> ตามจนขับรถตามโทรตามเขาก็ไม่มองคุณ ตอนนี้คุณปล่อยในตัวเขาเนาะ โอเคนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เขารักคุณไหม ความรู้สึกความในใจ อยากจะบอก อยากจะสื่อ และความต้องการ แน่นอนค่ะ มาดูความต้องการของเขาคนนั้น ความต้องการของเขาคนนั้น อยากเคลียร์ อยากพูด อยากกลับมา สี่ไม้เท้าก็คือไพ่ ไพ่บ้าน ไพ่ความต้องการ ของเขาคนนั้น ของใครบางคน ของคนที่เจอ ของคนที่คุย ของคนที่แซบ ของแฟนคุณ ทะเลาะกันนะ อยู่หยกหยกอ่ะ มีแผนที่จะแต่งงานกันด้วยนะ คู่แฟนกันเนี่ย มีแผนที่จะสร้างบ้าน สร้างอนาคตไปด้วยกัน ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องหยุมหยิม อาจจะเป็นเรื่องชาวบ้านด้วย นะคะ เรื่องชาวบ้าน เรื่อง การเมืองมีไหม <laughs> เม คู่สามีภรรยาหรือแฟนกันอยู่คนละครัวอะไรเงี้ย <laughs> อย่าเอาเป็นประเด็นค่ะนะ ไม่เอานะ นะคะ อ่ะ อาจจะมีบ้างที่ทะเลาะกัน แต่คุณก็จูนด้วยกันได้ เพราะความรู้สึกความต้องการ ความรัก ความโหยหา อะไร หรือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณอะ มันต้องการมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ติดตรงว่าอีโก้ไปนิดนึง เยอะไปนิดนึง หรือว่าเป็นคนที่ลงไม่ได้ ยอมใครไม่ได้ก็บ้านเขาเลี้ยงแบบเนี้ย จะให้ทำไง คุณก็ความรู้สึกคุณคุณก็อึดอัดเหมือนกันเนาะ บางครั้งก็นั่งถามตัวเองว่าชอบคนแบบนี้ไปได้อย่างไร ชอบเขาไปแล้วอะ จะให้ทำไง นะคะ บางคุณ บางครั้งคุณอึดอัดอึดอัดเนาะ แฟนคุณหรือสามีภรรยาคุณเนี่ย เข้ากับคนในองค์กรคุณไม่ได้ ทำงานยังต้องโทรจิกโจโทรเช็คเลยจะไปไหนทีก็ ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ โทรอยู่นั่นแหละ หึง เปรียบเสมือนอยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณอะมีสามีแล้วมีภรรยาแล้ว บางครั้งคุณก็ต้องทำเพราะความรักอะไรแบบเนี้ย คนในองค์กรจะมองคุณว่าแปลกจัง ทำไมต้องโทรกันตลอด แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราให้ เวลาเขา คุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนอะ อย่าง อย่างที่บอกละเอียดอ่อน เห็นคุณค่า เห็นความสำคัญ กับสามีหรือภรรยา บุตรของคุณ อะไรแบบนี้เนาะ อดทนจังเลยอ่ะ กับคนรักคนเนี้ย นะคะ อดทนให้โอกาสเขาจังเลยอ่ะ คุณอ่ะ เป็นคนอดทน อดทน เป็นคนน่ารักนะ ละเอียดอ่อนและอ่อนโยนด้วยนะ เออ ตอนตัวตัวเขาอ่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีคุณหรือไม่มีใครนะ ก็ไม่มีใครที่จะเหมือนแบบอยู่กับเขาได้ขยายจากตรงนี้นะ เขาเป็นคนอีโก้นะ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยยอมคนนะ คนคนนี้ไม่ยอมคนนะคุณ เออเขามีแบบเรื่องราวหรือว่าเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมาพูดมาบอกให้คุณฟังอยู่ตลอด มีเรื่องตื่นเต้นให้คุณฟังอยู่ตลอด มีอะไรให้คุณแบบได้รับรู้หรือมีอะไรให้คุณแบบ คิดร่วมกับเขาไปอยู่ตลอดเวลา ปกติค่ะ เพราะว่า อาจารย์มองว่าทำไมเขาถึงเจอแบบนี้เพราะเขาตรงเกินไป คุณเป็นห่วงเขาในการพูดการคุยหรือเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากส่งถึงคุณน่ะ มันก็มีนะ เขาเขาอยากส่ง เขาอยากจะทำให้คุณประทับใจ เนี่ย อยากให้คุณทำประทับใจ อยากให้คุณแบบสื่อ อยากสื่อออกมา ในกรณีบางคนที่กำลังแอบแชบ แอบแชบ <laughs> แอบซอบ แอบซอบ <laughs> แอบแซบ แอบชอบกัน มันเหมือนเป็นความ ที่มันไม่ใช่ชัดเจนเลย คุณก็ท้อนะนะกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณไม่รู้จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ หรือใครบางคนของคุณเนี่ย เวลาทะเลาะกัน หรืออยู่ด้วยกันเนี่ย แฟนคุณเนี่ย เวลาทะเลาะกันปุ๊บ ออกจากบ้าน ไปหาเพื่อนเลย เพื่อนเป็นที่เป็น safe zone ของเขา เพื่อนเป็นทุกอย่างของเขา นะคะ อันนี้คุณจะเจอปัญหาแบบนี้บ่อย แล้วคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยกับพฤติกรรมของเขาในเรื่องแบบนี้ อืม คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณเบื่อน่ะ กับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ รักมันก็รักแหละ แต่มันเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่า เฮ้ย พอเป็นแบบนี้ตลอดคุณจะไม่ ไม่ ไม่ค่อยแฮปปี้แหละกับความรักของคุณ ต้องคุยจับคุยกัน เอาจ้ะ หัวข้อที่ทำ Random วันเนี้ย อาจารย์ก็คิดว่ามันตรงกับหลายๆคนที่เข้ามาเลยนะ และก็กำลังยิ้ม ใช่แล้วหนูเองค่ะ ผมเองค่ะอาจารย์ <laughs> ความในใจของเขา ความต้องการของเขา ที่เขาอยากส่งถึงคุณอ่ะ มันมีเยอะมาก แต่อีโก้เยอะ อีโก้ก็เยอะ เป็นคนอีโก้เยอะ เป็นคนที่เหมือนแบบ รักก็รักอะ แต่ไม่ยอมที่จะลงอะ อืม มีกำแพงของตัวเอง เข้าคนยาก โลกส่วนตัวสูง สูงสูง เนี่ย เขาคนนั้นน่ะ นะคะ อาจจะเดินทางมาจากต่างประเทศก็ได้ เขาคนนั้นแฟนคุณ ย้ายจากประเทศอื่นมาอยู่กับคุณ แต่สุดท้ายก็มีปากเสียงกัน ปล่อยคุณลอยแพเซอร์เวย์ไปมีคนอื่น คุณก็เฝ้ามองอยู่จะไปรอดไหม เดี๋ยวก็กลับมา กำลังเตรียมพร้อมกลับมา คนเก่าคนเดิมของคุณ คนในใจของคุณคนเนี้ยกำลังกลับมา โอเคค่ะ อาจารย์ก็หวังว่า Random นี้นะคะ จะทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความสุข ยิ้มนะคะ ไม่เครียดนะ ดู Random อาจารย์อย่าอย่าเครียดนะ มันเป็นการรับพลังงาน ของ จักรวาล ออร่า แล้วก็ ไพ่ยิปซีครูบาอาจารย์ จะได้รับเงินจากเขาคนนั้น จะได้รับเงินจากเขาคนนั้น นะคะ จะได้รับเงินจากเขาคนนั้น จะได้รับเงินจากสิ่งที่ต้องการนะคะ จะได้ อะไรที่ มันเหมือนแบบ เนี่ย นะ เขาดูแลคุณด้วยไหม นะคะ เขาดูแลคุณด้วยนะ เขาเหมือนแบบอันนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ รักกันดูออกชอบกันให้ถาม <laughs> คนคนนี้เป็นคนที่ห่วงหาคุณมากนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบหึงขี้หึงด้วยเนาะ เนี่ย ความต้องการเขาต้องบทสรุปก็คือเขาต้องการคุณนะเขาต้องการคุณ ถ้าคุณมีคนอื่นเขาก็ยังจะต้องดึงตัวคุณกลับมา ประมาณนี้ค่ะ ยิ้มนะคะ ดู Random นี่อย่านั่งเครียดนะ อาจารย์ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ แล้วก็อาจารย์สัญญาว่าจะทำ Random ดีๆ แล้วมีประโยชน์มีสาระอย่างนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ติดตามกันไว้นะคะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ยิ้มรับพลังงาน จากที่อาจารย์อ่านวันนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ไปก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้นะ บ๊ายบายค่ะ